คือวันนี้เราจะมาอัปเดตของว่าเราจัดทรงเชงมาเรียบร้อยแล้ว
หมาตื่นเต้นเลย
อะไรพี่
ของทุกชิ้นเนี่ยมูลค่าเกือบหมื่นละนี่ท่อเชง53ล่างเดิม
โชกโชก
โชคอะไรอ่ะ
โอ้โหโชคไหนดู
โชกพอด้วยดิพี่
หลัง
เอ้ยโห นี่ R125
ทำเชงอะทำจริงทำเบาอะทำจริงแต่ไม่แรงแต่ไม่แรง
เออ ก็พี่เป็นคนทำอ่ะ
กูไม่ได้ทำ
โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรม 90 องศากันอีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กับใครนะครับผม
อะไร เป็นอะไร
ตื่นเต้นวันนี้ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเป็นอะไรตื่นเต้นอะไร
วันนี้นะครับน้องๆหลายคนน่ะเขารอมานานมากเลยบีมทรงเชงแบบว่าขอรถเชงหน่อยพี่แบบ
ทำไม เสร็จแล้วเหรอ
น้องฟ้าคือมาเมื่อไหร่จะเสร็จ
เย็ดโดเสร็จแล้วเหรอโอ้ยอยากขี่
เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นคือวันนี้ไม่ได้บอกอะไรวันนี้ยังไม่เสร็จคือวันนี้เราจะมาอัปเดตของว่าเราจัดทรงเชงมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้หมาตื่นเต้นเลย
เป็นอะไรลูกเป็นอะไรลูกแน่วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษมานี่มานี่มานี่เย็ดแค่คนส่งของเย็ดน้องช้างซิ่งมาจัดทรงให้ถึงบ้านโอ้โห
เย้ จัดตรงอะไรเนี่ยแล้วเอาอะไรมาเนี่ย
อันนี้นะครับผมเป็น
อะไร
อะไรเนี่ย
เฮ้
อะไร
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอา
ย อันนี้บอกเลยว่าส่งตรงจากอิตาลีคือบอกเลยว่าอันนี้นะครับผมต้องขอบพระคุณเจมเล็กเสร็จไม่สุดใช่ไหมมันชื่อที่
ทำไม
สุดไม่ได้เดี๋ยวทะลุ
อะไร สุดไม่ได้เธอรถก็คือน้องเจมของเรานั่นเองนะครับผมก็คือต้องขอบคุณมากไอเจมนี่มาสนับสนุนของในนี้ให้ผม
อ๋อ เออ ใช่เหรอ
ใช่เลย
ของเชงทั้งชุดเลยไหมพี่
ของเชง
โอ้โห
เย็ดเค
โหไอ้เหี้ย
เฮ้ยเย็ดเซอร์ไพรส์
มันจัดมาให้เต็มระบบเลยว่ะ
อะไร
แท้แดง
อะไรวะ
อ้าวอันนั้นเป็นของสัมมนาคุณคือมัน
โอ้โห
support ไอเกมเหลืองอ่อย
สมน้ำหน้าหรือเปล่าคน
ไปดูได้ แน่เรามาดูของชิ้นแรกเลยครับนี่ครับผมเบาะเอ้า
อันนี้มันใช่บอกกระดานไหมเนี่ยพี่
กูบอกเบาะกระดานมันไม่
มันยังไม่เล็กพอเนี่ย
ยังไม่เล็กพอเหรอ
ใช่ยังไม่
ไม่พอ
ไม่พอเหรอ
มันจะมีบักไม่ได้บอกกระดานห้ามมีบัก
พอไม่พอพี่ ใช่
เอ้าแล้วกูบอกว่าเบาะกระดานอันนี้คือบอกเลยว่าผมสั่งมันมานะบอกว่าขอของเชงเต็มระบบอันนี้ก็จะเป็นเบาะนะครับนี่เบาะนี้ใครอยากได้นะไปสั่งกับไอเกมได้เหมือนกูมีแล้วหรือเปล่าวะ
เนี่ย ไม่มีพี่อันนี้ไม่ใช่
เอา
ของพี่มันจะหนากว่านี้นิดนึง
อ๋ออันนี้คือบางกว่านี้อีก
อันนี้บางมันจะมีบางกว่านี้ที่มันจะแบบเขาจะเจียวหมดเลยเนี่ยข้างล่าง
เออ
ไอสัตว์เอ้ยอ่ะ
เนี่ย โอ้โห
ของต่อไปไม่ต้องอะไรเลยครับนี่ครับนี่ท่อเชง53ล่างเดิมขอท่อเล็กจัดนี่ครับน้องๆโอ้โห
53ได้ใหญ่กันไปทางไหน
เฮ้ย53มันต้องแบบว่าคอแบบบักคำควายเว้ยเกม
อันนี้ตรงสเปคเลยไหมพี่
ตรงสเปคเลยครับผม53ล่างเดิมครับผมน้องๆคือบอกเลยว่าป่าเฟรมไม่เคยหมกไม่เคยเม็ดไม่เคยมีชงมีชักครับ53ก็คือ 53ครับคือกูบอกเลยว่าตามจริงเราก็มีท่อโบ้แล้วแต่มันให้มาเดี๋ยวเราลองใส่ให้ดูเลยนะครับนี่เป็นท่อเจมไปหาซื้อได้แล้วก็ชิ้นสุดท้าย
เอาเหี้ยทอก
เอ้ยยังพี่มี2 ชิ้น3ชิ้นแล้วเนี่ยมี 2ชิ้น
ชิ้นนี้บอกเลยว่า เอาใช่เหรอโอ้ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยัง
เอาแกะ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 
เอานั่นไม่เอาออกมา
ไหนอะ
มีกล่องไง
เฮ้ยมีกล่องนึงว่ะ
ที่เหลือทิ้งไป
โอ้
อันนี้โชคป่ะพี่โชคป่ะเนี่ย
เฮ้ยใช่เหรอมึงรู้ได้ไงเนี่ย
ผมสืบมา
โอ้โหดูมันแกะดิน้อง
ดูกล่องระดับนี้แล้ว
โอ้โห
ๆเฮ้ย
โชค
โอ้โหโชคไหนดู
โชคอะไรอ่ะ
พอสด้วยดิพี่
หลังกล่องนี่โอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ย้
เฮ้ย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 โอ ใช่เหรอโช้คพอดเหรอวะอันนี้เหรอเขาเรียกว่าโช้คพอด
เนี่ยโชคพอส เนี่ยเหรอพี่โชคพอส
ของแท้ไหมครับอันนี้ของแท้ไหม
ไหน
น่าจะ 30A
ให้ผมพูดนะ ผมไม่รู้
เฮ้ยแต่ว่าไอเจมันบอกว่ามันสามารถสั่งซื้อกับมันได้มันบอกว่าซื้อมาของแท้ Okay.
มันมีทั้งแท้ทั้งเทียมมีครบอ่ะไอเจมพี่ ครบจริงครบจริงแต่อันเนี้ยน่าจะเทียม
ไอ้เหี้ยร้านเดียวเขา
ไอ้เหี้ยเอ้ยมาดูมันสั่งของให้กูอ่ะโอเคตอนนี้เราเปิดไปละ 3-4 ชิ้นนี่ดูชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้ายท้ายสุดแต่ยังไม่ท้ายนี่
โอ้โห
เฮ้ย
เอาโหเสื้อขาดไม่ได้เลยเนี่ยเสื้อไอ้เจ้ยเนี่ยเสื้อ
แถมเสื้อด้วย
คือ
สูบ
แบบว่ามึงต้องแบบว่าต้องสั่งเสื้อใช่ไหมเนี่ยสำหรับใครที่อยากได้เสื้อนะเสื้อสจวันแบบใหม่ไปหาซื้อได้แต่วันนี้เอา
เสื้อแขนยาว
แขนยาวด้วยเอ้ยก็ตัวขี่ตัวแข่งมันต้องแขน
เสื้อแขนยาวเอา
ใช่เอ้ยนี่
ยาว
ใช่
ไงพี่พอดีพอดี
เดี๋ยวกูใส่เลยกูใส่เลยกูใส่
พอดีเลยเนี่ย เข้าท่า
พร้อมขี่กูพร้อมขี่เนี่ยต่อไปเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันให้มาสองตัวเลยเหรอ
เอา
เอาทำไมมันใส่มันเอาให้มันเยอะจังอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นอาร์มย่นของทรงชิงเราอะแต่อันนี้น่ามันใส่125พี่ใช่เลยแหละเนี่ยโอ้โหมันให้มาทั้งสองแบบอะ
อะไร มันให้มาสองแบบเลยว่ะสำหรับใครที่อยากได้นะไปหาซื้อกันมาได้โอ้
Okay.
นี่ อาร์ม 125โอ้โหเท่าอาร์มเดิมมึงส่งมาทำไมวะเนี่ยกูอยากได้แบบว่าย่นเข้ามาประมาณนี้โอ้โห
โอ้ไม่ต้องขี่เลย
นี่อันนี้คืออาร์ม 125ครับน้องๆ
ไหน110ย่นมันไงไหน
110ย่น110ย่นเยสเจมเลสซิ่งไทยแลนด์
พี่ไอเจมันส่งให้ถูกตัวเปล่าผม
อะไร
เออ
ว่าเนี่ย
ไม่น่า
ดู
ทำไม
ถูก
จากทรงมันยังไม่ย่นเท่าไหร่นะ
มันไม่ย่น
ใช่เหรอวะไอเจมมึงส่งผิดหรือเปล่าวะ
มันย่นนิ้วเดียวเปล่า
เออใช่พี่
มันดูไม่สั้นเท่าไหร่เลยเพลงมันต้องสั้นกว่านี้
เออว่ะ
อันนี้น่าเป็นอาร์มตัวเก่าของมันมันมีตัวใหม่นะพี่
เอาแล้ว
เออ
เดี๋ยว
มึงไม่ส่งของดีมาวะกูว่า
นี่
มันย่นอยู่แหละแต่มันไม่เยอะอ่ะ
ย่นแต่มันย่นไม่เยอะใช่พี่
ใช่ไหม เรื่องไม่เยอะเหรอเอางี้งั้นเดี๋ยวเราไปลองดูที่รถเลยให้มึงฝากหยิบ
เออ ไปเทียบกับอันเดิมเลย
ผมพร้อมแล้วพี่
พร้อมเลย
พร้อมจะไปเป็นเทวดาตัวน้อยแล้วพี่พร้อมไหม
ไม่พร้อม
เฮ้ยได้ข่าวว่าส่งรถไปทำไม่ใช่หรอ
ตอนไหน
53แหม
ไอ้เหี้ยส่งไปจัดสภาพแม่งเอารถกูไปทำรถแข่งกูแค่ไปจัดสภาพเฉย
เอาจริงดิแล้วงี้พี่ขับได้ไหมนี่
ขับได้ดิ
เย็ดเคงี้กูต้องขับได้เพราะวันนี้เนี่ยเรามาดูตรงนี้กันดีกว่านะครับ
ไหนวัดอาร์มเลยวัดอาร์มเลย
กูดูทรงแล้วนะอาร์มที่กูสั่งกับ
น่าจะย่นไปนิ้วหนึ่ง
เท่ากันอะ
โอ้ยเหี้ยเท่าเดิมเด้
เท่าเดิมเดะเลย
อะไรของมึงเนี่ย
เดะแล้วแถมเอ้ยมันถอยหัวโชคได้นิดนึงเดะเดะเอาเข้ารูเลยเออ ไม่ได้ต่างเลย
ย่นมาเท่านี้นี่ไม่ต่าง
เท่าเดิมเท่าเดิม
เท่าเดิมเท่ากันเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสล็อตเนี่ยอยู่เท่ากัน
เท่าเดิม ไม่พี่แต่ก็คือว่าอันเนี้ยมันจะย่นเข้ามาได้อีกไงก็เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันชนนี่ใช่ไหมล่ะอันนี้ก็คือแบบย่นเข้ามาได้อีกอยู่
เอออันนี้คือ แต่
โอเคงั้นเอางี้
สล็อตนั้นเท่ากัน
เดี๋ยวเราลองเลยดีกว่าว่าลองเปลี่ยนเลยเอ้ยไหนลองเทียบโช้คดิมันโอ้โหน้องๆครับคือโช้คแม่งคนละสีเลยเฮีย
โชคเตี้ยไงโชคเตี้ย
โอ้แต่มันเตี้ยโอ้เตี้ยลง
แป๊กล่ะเตี้ยปักอ่ะ
มานิดนึง
เตี้ยลงเตี้ยลง
เอางี้เดี๋ยวขอเวลาเปลี่ยนสักครู่นึงนะครับทุกคนแล้วเรามาดูกันว่าเปลี่ยนมาเนี่ยคือมันจะช่วยให้กูเป็นเชงได้แค่ไหนแต่ว่าถังน้ำมันเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนนะเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าเราจะเปลี่ยนอะไรเพิ่มอีกไปบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราซื้ออาร์มพี่เจมมาอย่างเงี้ยแม่งเบาจริงหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่แบบมันใช่อาร์มย่นหรือเปล่าแต่บอกเลยว่ามันทำอาร์มใหม่ไปแล้วถามเฮียนี่เฮียนี่โทรไปแล้ว
ใช่ใช่มันทำอาร์มใหม่มาแล้วแต่อันนี้มันเป็นตัวเก่า
นี่มาอันนี้เราชั่งแบบว่าครบเลยนะมีครบเลยนี่เราลองเลยครับเป้ง เท่าไหร่
โลห้า
โลห้า
โล5เหรอโล 5 60อันนี้เราไม่ได้
เออ
discredit อะไรใครนะนี่เราแบบว่าช่างให้น้องๆดูเฉยๆว่าพี่เนี่ยทำเชงจริงเปล่าทำเบาจริงหรือเปล่าเอานะ
อันเนี้ยพี่มันจะหนักกว่านี่แหละ <laughs> น็อตเนี่ยดูเลย
ไม่ได้ไม่ได้ใส่ให้ครบใส่ให้ครบ
มึงบอกคนดูเข้าไปดิบอกว่าทำเชงอะทำจริงทำเบาอะทำจริงแต่ไม่แรง
เออ เฮ้ยก็พี่เป็นคนทำอ่ะ
กูไม่ได้ทำ
เดี๋ยวผมทำเองเลยวันเนี้ย53เนี่ย
กูอยากเห็นป๋าเฟรมทำรถเองว่ะ
ได้เดี๋ยวผมทำ 53 โล6เบากว่าโลนึงแต่
อันนี้โล 6.7
ขีดเดียว
ตามจริงแล้ว
เบากว่าขีดเดียว
เยอะขีดเดียวขีดเดียวตามจริงนะมึงว่าไงเกมมึงว่าคนมันจะเป็นไง
เอาเมจิกมาเดี๋ยวขีดให้ดูเลย
เนี่ย
ฮะ
ผมว่านะยิงไอ้โลโก้ไอ้เจมอ่ะ
เอาป้ายออก
เอามาทิ้งไว้เนี่ยก็ได้นะ
เออไปไว้ข้างใน
แล้วเราก็โยนเข้ามาใช่ไหมพี่
เฮ้ยไหนดูครอบล้อดิครอบล้อดิได้ประมาณไหนเนี่ย
โลโก้พอดีอ่ะ
เอ้าแล้วทำไมคือมันไม่ทำให้กูสุดวะ
อยู่ปลายโลโก้อ่ะเนี่ย
มันติดโลโก้ไงแบรนด์มันนี่ไง
มันได้ป่ะ โอ้ย
ติดแบรนด์ไง
โอ้โห
เอาปากกาไปจิกเขียนก็ได้มั้งงั้นน่ะมันก็ได้ประมาณนี้ดิมันก็ไม่ถึงไม่เชงไม่สุดอ่ะ
ใช่ยังไม่สุดพี่
เอางี้เดี๋ยวเราเทียบเลยใส่เข้าไปเลยอุ้ยไม่ได้นี่หว่ามันต้องเกียร์ออกใช่ไหมมันติด อ๋อมันติดเบรกไอ้เหี้ย
เบรกไม่ต้องมี
มันต้องถอดเลยเดี๋ยวพี่
ต้องถอดเบรก
ถอดเลย
เขาไม่ใส่กันหรอกเบรกหลังอ่ะ
ออกว่ะ
เบรกเขาไม่ใส
เอางี้ขอตัวแป๊บนึง
่
เทวดาตัวน้อยอ่ะ
เอ้ยแต่ผมว่าผมไม่ใช่เทวดาตัวน้อยนะผมว่าเทวดาตัวใหญ่
ตัวใหญ่
อนาคตอะอ๋อเทวดาตัวใหญ่อะ
เหี้ย
อ๋อ ไป
ไอ้เฟรมไปเกียร์ในห้องไปเกียร์ในห้อง
อะไร
ทำไม
เฮ้ยคนจริงมันต้องงี้เว้ยทรงเชงอ่ะ
เดี๋ยวมันเสียงดัง
ไอ้เหี้ยเฟรม
เสียงดังเรื่องอะไรพี่เสียงดังเรื่องอะไร
นี่บอกว่ามันเสียงดังดูหมอบด้วยหมอบด้วย
ก็ เป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ยแต่ละคนเนี่ย
หมอบเลยเหี้ย
หมอบด้วย
พูดไม่ฟังเหรอวะ
ทำไม
ยิงแม่งเลย
โอเคครับทุกคนคือแบบว่า
นี่อะไรเนี่ยผ่านไปวันหนึ่งแล้วเนี่ยยังไม่เสร็จอีกเหรอ
คือต้องบอกเลยว่าผมคิดดีแล้วที่ทำตามคำแนะนำของพี่แบงค์ที่บอกอ่ะ
อะไรเลิกขี่
ส่งไปให้เฟิร์สจบ
ใช่
คือบอกเลยว่ารถมันต้องโมทุกจุดและโมยากมากแต่ละอย่างคือถามไอ้แชมป์ได้เลยคือแบบว่าปาดกันทีเนี่ยไอ้เหี้ยต่างคนไอ้ช้าง
อะไรแชมป์อะไรเนี่ยฮะ ดูหน้าเขาก่อนนะทักผิดโอ
อ๋อโทษ
้
โอ้โห
ป่าทีนี่คือแบบหลบกันหมดอะดูพี่แบงค์หลบเลย
ใช่ พี่แบงค์บอกไงนะ
โอ้
โอ้โหคือบ้อกเลยว่ามันหนึ่งเลยมันอันตรายผมว่าเราให้คนเชี่ยวชาญทำดีกว่าแล้วก็ที่ผมทำได้นะก็จะมีประมาณนี้ครับน้องๆก็ได้อยู่คือมันบอกว่ามันถามมันเชงไหมผมว่ามันยังเชงไม่เต็มระบบอ่ะ
โอ ย
ใช่มัน
เข้าใจไหม
ยังไม่สุดเท่าไหร่พี่
ไม่โซด
คือบอกเลยว่ามันต้องเข้าไปสุดกว่านี้มันต้องไปปาดข้างล่างอีกแล้วก็หนึ่งเลยเรื่องถังน้ำมันเดี๋ยวเราจะสั่งกับช่างเดชนะครับผมก็เดี๋ยวคือบอกเลยว่าถังพวกนี้ของที่ผมถอดออกผมบอกเลยว่าผมขายหรือแจกนะครับเดี๋ยวทีเนี้ยเวลาผมลงคลิปแล้วอ่ะน้องๆช่วยคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์หน่อยนะว่าเอ้ยเนี่ยป๋าเฟรมผมจะซื้อของนะครับอะไรทักแชทตอบแชทผมหน่อยคือบางคนทักมาเนี่ยเราไม่เห็นใช่ไหมข้อความอ่ะมันไปอยู่ไหนก็ไม่รู้คือมันมองไม่เห็นน้องๆก็ช่วยบอกหน่อยละกันเพราะว่าของมันคือผมระเบิดเยอะมาก
อืม
ใช่พี่
ต้องพูดตรงๆว่าไม่ค่อยจะเหลือเลยเหลือแต่โครง
ก็ เหลือแค่โครงกับเครื่องอ่ะแค่นี้
ใช่แล้วก็โช้คพอดนี่มาแล้วนี่ครบคือทุกอย่างก็โอเคได้อยู่นะก็ตอนนี้มันยังเชงไม่เต็มระบบอ่ะก็ต้องขออภัยด้วยนะคลิปนี้คือบอกเลยว่าเรามาอัปเดตให้ดูว่าตอนนี้เราซื้อของอะไรแล้วตอนนี้สั่งทุกอย่างแล้วดุมเดิมอะไรสั่งหมดแล้วดุมย่อสั่งแล้วถังน้ำมันสั่งแล้วข้างหน้าดัมเบรกดัมสั่งหมดแล้วแล้วก็แผงคอมิโนมิเนียมสั่งทุกอย่างหมดแล้วแต่ว่าของอ่ะมันยังไม่มาและหนึ่งเลยคือเดี๋ยว ยกให้เขาทำดีกว่าเนาะ
ได้พี่ได้
ใช่ไหมเกม ง่ายๆเลย
ไม่งั้นก็จะสภาพแบบ
ยก สภาพแบบนี้
ไม่ดีอ่ะมันจะดูไม่ดีนะพี่
เออ
ใช่ให้เขาจัดทรงอะไรให้เรียบร้อยดีกว่า
ครับ
คือวันนี้เราก็มาอัปเดตน้องฟ้าคืนประมาณนี้นะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
Okay.
subscribe ด้วยแล้วก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้โกนิวด้วยนะครับปลอดภัยหายไวๆใช่ไหมทุกคน
ใช่พี่
Okay.
พี่แบงค์ไม่ได้ฝากถึงเปล่า
ฝากถึงใคร
ไอ้นิว
เออหายไปไวเฮีย
หายไวนะครับผมก็เราเพิ่งทราบข่าวเมื่อกี้ตอนทำรถใช่ไหมเกม
ใช่
ก็ขอให้โกนิวหายไวนะครับผมก็ขับขี่ปลอดภัยระมัดระวังด้วยคือแบบกูก็เสียวเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่พี่เสียวดิ
แล้วดูดิเทวดาตัวน้อยกูนี่เทวดาตัวใหญ่
เนี่ยเกือบเป็นเทวดาตัวน้อยไอ้เหี้ย
เกือบได้เป็นเทวดาแล้ว
เทวดาตัวน้อยเลยเหรอ
เกือบดิ
เกือบเลย
เทวดาตัวน้อยคืออะไรมึงรู้เปล่า
รู้
ตายไง มึงอยากตายไหมล่ะ
ไม่อยากตายหรอก
แต่มึงไม่ต้องขับรถก็ตายได้ไอ้สัตว์
ทำไมวะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เหี้ยเดี๋ยวตีหน้าแม่งเลยสัตว์
ทำไมพี่กูมันเกี้ยวกาดจังไอ้สัสเอาง่ายขอฝากน้องฟ้าคือไม่ด้วยนะเดี๋ยวก็กูไม่ขับหรอกหาคนขับแทนนี่มีเด็กขับอยู่
ได้พี่ได้
เฮ้ยตัวหลังไอ้ตัวหลังนี่เด็กขับตัวหลังนี่
เออ
นี่มีเด็กขับอยู่ครับเดี๋ยวให้เด็กขับเดี๋ยวจ้างเด็กขับขับ
แนะนำตัวเด็กขับเด้อแนะนำตัวเด็กขับ
แนะนำ ดิก่อนจบคลิปอ่ะชื่ออะไรครับเนี่ย
ฟิวฟี่ครับ
ฟิวฟี่
เย้เค ฟิลฟี่อันนี้คือเคยขับแบบว่าทรงเชงขับรับขับหมดใช่ไหมครับวันนั้นขับไปแล้วเป็นไงบ้างครับรถไอเนี่ยแรงไหมครับ
ล้มมาเลยพี่ออกข่าวก็คนนี้แหละ
อ๋อเหรอออกข่าวได้คนนี้เหรอโอ้
นี่คนดังเนี่ย
คนดังไง
จบเลย
ดังช่องเจ็ดอะไอ้เหี้ย
โอ้ยไปดีกว่าทุกคนบ๊ายบาย